สวัสดีคุณผู้ชมครับ และนี่คือเกม Cookie Run ผจญภัยโลกแคนดี้นะครับฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับสำหรับเกมนี้ครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพาไปดูอัปเดตใหม่ที่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2557 นี้นะฮะเวอร์ชัน 1.03 ครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาครับนี่เลยครับคุกกี้หน่วยรบพิเศษนะเป็นคุกกี้ตัวใหม่ครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่อีกตัวนึงคือนายทหารบิสกิตนะตัวนี้ก็มาคู่กันนะครับและอีกอันนึงที่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือนี่เลยครับอีเวนต์การเชิญเพื่อนครับ เชิญเพื่อนสูงสุด 50 คนนะครับรับรางวัลเป็นคริสตัล100 อันนะครับแล้วก็ 30 คนก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับสีทองทองตัวนี้นะครับเป็นระดับ S ด้วย นะครับ แล้วก็ นี่ครับการเชิญเพื่อนนะ เวลาเราจะเชิญเพื่อนต้องเป็นเพื่อนที่เขาไม่ได้เล่น Cookie Run นะครับ ใครที่เล่นไปแล้วเราก็จะไม่สามารถเชิญได้นะครับ คุกกี้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นี่นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงหยดทองคุณสมบัติของเขาก็คือผลิตเหรียญทองยักษ์นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติ ของคุกกี้ นายทหารหน่วยรบพิเศษนี่นะครับ ว่าทำอะไรได้นะ ตัวนี้จะ ความสามารถมีโอกาสยิงลูกอมดาวที่ได้รับ ในเกมเพื่อทำลายสิ่งกีดขวาง ก็หมายถึงจะยิงเป็นปืนนะแล้วทำลายสิ่งกีดขวางได้นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ เป็นผลิตไอเทมที่ทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นคุณสมบัติ ความสามารถของเขานะครับ เดี๋ยวเราไป ลองเล่นดูดีกว่าครับว่า นายทหารตัวใหม่เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ยิงปืนไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับเป็นยิงดาวออกมาแล้วก็ เราสามารถเก็บเพื่อเพิ่มคะแนนได้ด้วยนะครับ ไอ้ตรงปืนนี้ถ้าเกิดว่ายิงโดนสิ่งกีดขวางนะก็มีโอกาสที่จะทำลายสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะครับ สำหรับคุกกี้ หน่วยรบพิเศษนี่นะครับ จะใช้เงินซื้อเป็นเงินในเกมก็ 135,000 นะครับ การปลดล็อกคือต้องมีคุกกี้ตัวอื่น 10 ตัวก่อนนะครับถึงจะปลดล็อกได้นะฮะใครมีเงินไม่ถึงก็สามารถเติมเงินเอาคริสตัลซื้อได้เหมือนกันนะครับสำหรับคุกกี้ตัวนี้นะครับ มีประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตใหม่นะฮะ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ